บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม กระทรวงการคลังแย้มนะคะคุณผู้ชมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่านโครงการคนละครึ่งเฟสห้าซึ่งมีความพร้อมในการปรับเปลี่ยนแล้วก็เตรียมเยียวยาพี่น้องประชาชนรอบใหม่ โดยการใช้จ่ายแล้วก็เติมเงินแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะคุณผู้ชมถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะแต่มีการปรับเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะ คือพี่น้องประชาชนต้องใช้สิทธิ์ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามพันหกร้อย บาท หากนำวงเงินมารวมกันนะคะ จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ดึงเข้าสู่ระบบถึง สี่พันแปดร้อย บาทต่อคนเลยค่ะคุณผู้ชม รายละเอียดเป็นแบบไหนนะคะ หลายคนเริ่มสงสัยแล้วเดี๋ยวเรามาตามกันค่ะโครงการคนละครึ่งเฟสห้ากระทรวงการคลังออกมายืนยันว่าตอนนี้กำลังหารือแล้วก็กำลังเตรียมเสนอเพื่อจะดำเนินการโครงการคนละครึ่งเฟสห้าโดยมีการปรับสูตรใหม่รัฐบาลหนุนประชาชนอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พี่น้องประชาชนต้องควักจ่ายอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดแหล่งข่าวจากทางทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่หากจะมีการยกเลิกมาตรการเดิมไปก็อาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากที่จะต้องดึงกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งขณะนี้กระทรวงการคลังมีการศึกษาแนวทางที่จะปรับเปลี่ยนมาตรการให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน และช่วยให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมากขึ้น เป็นการปรับสูตรจากโครงการคนละครึ่งค่ะที่รัฐบาลจะช่วยสนับสนุนอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประชาชนควักจ่าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือผ่านค่า ลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนคือคิดง่ายๆแบบนี้ค่ะ ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสห้ามีความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลอาจจะแจกเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนเลย เท่ากับโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ แต่จะให้ประชาชนดึงเงินเข้ามาจับจ่ายมากขึ้นจากเดิมนะคะ รัฐบาลช่วยจ่าย หนึ่งพันสองร้อย บาท พี่น้องประชาชนจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมกันแล้วเป็น สองพันสี่ร้อย บาทแต่คนละครึ่งสูตรใหม่เนี่ยจะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังไปเลย หนึ่งพันสองร้อย บาท และก็อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประชาชนต้องควักเงินในกระเป๋าตัวเองออกมาใช้จ่ายค่ะคุณผู้ชม นำมารวมกันแล้วรับสูงสุดถึง สี่พันห้า สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ทำให้มีเงินเข้ามาในระบบมากขึ้นเป็นเท่าตัว แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ขณะนี้เป็นการพิจารณาแนวทางเยียวยาประชาชนรอบใหม่ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายทางการเมืองนโยบายของนายกรัฐมนตรีรอติดตามการประชุมในวันอังคารที่จะถึงนี้จะสรุปออกมาในรูปแบบไหน ยังไงบอกเล่าข่าวดีจะตามข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ